แต่ที่ห่วงใยเนี่ยที่ผมได้พูดกับรัฐมนตรีกลาโหมกัมพูชาคือทหารกัมพูชาที่เสียชีวิตจำนวนมากที่อยู่หน้าแนวเนี่ยยังไม่ได้รับการเก็บกลับไปนะครับเราก็ แจ้งไปยังรัฐมนตรีกลาโหมกัมพูชาว่าอยากให้มาทำการเก็บศพนะครับให้ถูกต้องตามสุขลักษณะแล้วก็สมเกียรตินะครับศักดิ์ศรีแห่งความเป็นทหารนะครับ ผมเป็นทหารนะครับแล้วก็กองทัพไทยเราเนี่ยถึงแม้จะเป็น คู่กรณีกันก็ตามแต่เมื่อเสียชีวิตแล้วเราก็ต้องให้เกียรตินะครับต้องดำเนินการอย่างสมศักดิ์ศรีแต่เมื่อเราเห็นสภาพของทหารกัมพูชาที่อยู่ข้างหน้าเราเนี่ยเห็นทุกวัน นะครับพอตรวจการไปก็เจอตรวจการไปก็เจอก็เลย ย้ำกับท่านเรียนย้ำไปทางรัฐมนตรีกลาโหมกัมพูชาอีกครั้งหนึ่งบอกว่าอยากให้เร่งมาเก็บเพราะว่า หนึ่งก็คือเรื่องสุขลักษณะนะครับเพราะว่าถ้าอยู่ไปนานก็อาจจะทำให้เกิดโรคระบาดได้พี่น้องประชาชนกัมพูชาที่อยู่บริเวณนั้นก็อาจจะได้รับเชื้อนะครับประการที่สองคือศักดิ์ศรีแห่งความเป็นทหารนะครับทหารด้วยกันเนี่ยเราเคารพกันนะครับเคารพศักดิ์ศรีซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นยามที่เขาเสียชีวิตเนี่ยเราจะไม่ทำอะไรที่หมิ่นศักดิ์ศรีเขา และอะไรก็ตามที่ทำให้เขาได้รับการ ดูแลอย่างสมเกียรติเนี่ยเราจะสนับสนุนดูแลทหารกัมพูชาที่เสียชีวิตอยู่ข้างหน้าซึ่งมีจำนวนมากตอนนี้รับแล้วฮะก็คือแต่รับเขาปฏิเสธว่าไม่ใช่นะครับก็คือตรงนั้นก็เป็นที่น่าเสียใจว่าทหารที่เขาเสียชีวิตเนี่ย ถ้าวิญญาณเขารับรู้ได้เขาคงเสียใจ